เราจะมาหา ไฟ หม้อแปลง UPS เก่าครับผม จะเอามาทำสาย Diy นะครับ จะมาหาสาย ไฟเข้าไฟออกอย่างไร เท่าที่เห็นในท้องตลาด มี อยู่ไม่กี่รุ่นนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ จะมาสอนวิธีหาขด 220 เข้า นะครับผม อันนี้ ขดไฟสูงมี 3 เส้นนะครับ หม้อลูกนี้เป็นหม้อลูกใหญ่หน่อย จะมี 6 เส้น เราจะมาสอนวิธีการหา ในที่นี้ผมขอ สาธิตตัวใหญ่ก่อนนะครับผม เอาตัวเล็กออกไปก่อน อันดับแรกนะครับ ตั้งมิเตอร์ที่ R คูณ 1ก็พอนะครับผม อันนี้เห็นว่ามัน R คูณ 1ทั้งหมด 6 เส้นนะครับ เรียงไปเลยครับ จับเส้นแรก แล้วก็ไล่ไปเลยครับ เอาเส้นไม่ต้องไปสนใจนะครับว่า เอาเส้นที่มีค่ามากที่สุดนะครับผม นี่ประมาณ 0 โอห์ม เส้นแรกจับอยู่นะครับ แล้วไปเส้น 2เลยครับ เส้น 2ไม่ขึ้นแสดงว่าคนละขดกันนะครับ นี่เราก็ไปอันนี้คู่หนึ่งครับ ก็ เริ่มจับเส้นใหม่ครับสีดำ แล้วก็เริ่มไปเหลือง ประมาณ 3 โอห์มครับผม แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆครับผม สีเขียว 4 โอห์ม สีน้ำเงิน 4 โอห์มครึ่ง ทีนี้เราก็ได้แล้วครับ อันนี้ค่ามากที่สุด จะสังเกตว่าถ้าเกิดเราไปจับกับคู่อื่นค่าก็จะน้อยกว่านี้นะครับ โอห์มฝา ไม่ถึงโอห์มอะวันนี้ครับผม สีดำนี่คือค่ามากสุด ที่ประมาณ 4 โอห์มครึ่ง 5 โอห์มครับผม ที่เหลือเราก็ไม่ใช้งาน คือเราก็จะแพ็คเก็บไปเลย ก็ได้นะครับ เรายังไม่แพ็คได้แล้วจะหาว่าไฟเส้นไหนเส้นไหนบ้างครับ ก็คือต่อ 220 เข้านี้ ที่เหลือ แพ็คก่อนดีกว่าครับ เดี๋ยวอันตราย เท่ากับเหลือ คู่นี้ที่มีค่ามากที่สุดที่เราวัดไว้นะครับผม เดี๋ยวจะต่อไฟ 220 เข้าไป สาย Diy ไม่ควรพลาดนะครับ ดัดแปลงมาที่อินเวอร์เตอร์หรือที่ชาร์จแบต ได้ครับ 12 โวลต์ 6 โวลต์ แต่ในที่นี้เราจะสอนวิธีการหาเฉยๆนะครับ ยังไม่พูดถึงอินเวอร์เตอร์หรือที่ชาร์จแบต เดี๋ยวจะทำให้สับสนไปกันใหญ่ นี่ต่อไฟ 220 เข้าไปเลย ครับผม ก็จะประมาณนี้สาย เสียบไฟเข้าไป เปิดนี่เป็นกันช็อตนะครับผม เป็นกันช็อต safety ไว้อีกขั้นหนึ่ง วัดไฟจะใช้มิเตอร์เข็มนะครับ เพื่อให้มองเห็นชัดๆ อันนี้ก็มี3เส้นนะครับ มี น้ำเงิน แดง และก็ดำ อันนี้เราจะปล่อยไฟเข้ามาแล้วนะครับ ตั้งไว้ที่ย่าน AC วัดได้เลยครับผม เส้นแรก ย่าน AC นะครับ ไม่ทราบว่าเห็นปะ มันสะท้อนแสงอ่ะโอเคอยู่ ก็จะเห็นว่าได้ 6.5 โวลต์ อันนี้นำไปชาร์จแบตได้นะครับผม ใช้คู่นี้ หรือคู่ดำก็ได้ครับ แดงกับดำนะครับ แต่อันนี้จะเป็น 12 โวลต์ 13 โวลต์ ครับผม สังเกตว่าถ้าเกิด แดงกับดำ แดงกับดำก็จะเป็น 12 โวลต์เหมือนกัน ก็จะเป็น 6 โวลต์ครับผม คือแดงเป็น center กลางครับผม 12 6 12 ก็เอาจัดแปลงทำเป็นที่ชาร์จแบต 12 โวลต์ได้ 6 โวลต์ได้ทำสวิตช์สลับ 3 ทางเอาครับผม ก็เดี๋ยวผมจะ หา อีกลูกหนึ่งครับเป็น ลูกเล็กนะครับผม ลูกใหญ่ก็โอเคแล้ว สาย Diy ดัดแปลงได้ โอเคครับผม อันนี้จะเป็นลูกเล็กนะครับ ก็จะมี3เส้น อันนี้จะเป็น2เส้น อันดับแรกเลยใช้มิเตอร์เข็มดีกว่า จะวัดได้ง่าย เร็วกว่า จับสายแรกเลยครับ เห็นป่ะไม่รู้ ไฟแยงตาไปหน่อย จับเลยครับ สามเส้น สีเหลืองเป็น center นะครับ จับสีเหลืองก่อน ก็จะประมาณ 1 โอห์ม ไม่ถึงดี ถ้าจับสีดำ 11 โอห์ม 12 โอห์ม เราลองมาจับเหลืองดูบ้างครับ กี่โอห์ม อันนี้ 13 โอห์ม จะเห็นว่าอันนี้เยอะสุด เราก็จะได้ที่ไฟเข้าแล้วนะครับ คู่นี้เยอะสุดไฟจะเข้า ส่วนอันนี้ เราไม่ใช้งาน เราก็จะเก็บไปก่อนเพื่อความปลอดภัย สีน้ำเงิน ทีนี้เราก็จะมาปล่อยไฟ 220 เข้านะครับ จะเห็นว่าสายเราเสียบเข้าไปนี่นะครับ เปิดเบรกเกอร์ ทีนี้เราจะมาหาไฟว่าไฟออกกี่โวลต์ โดยใช้มิเตอร์ดิจิตอล มันสะท้อนแสง อ่ะ นี่ได้แล้ว จะสังเกตว่าได้ 6 โวลต์ 6.7 โวลต์ นี่สามารถเอาไปทำที่ชาร์จแบต 6 โวลต์ สำหรับที่อยู่บ้านนอกหากบหาปลาได้ครับ บ้านนอกยังมีพวกแบต 6 โวลต์อยู่ เพราะว่า UPS หม้อแปลง UPS เก่าเนี่ยหาซื้อได้ง่ายแล้วราคาถูก แต่เดี๋ยวคลิปถัดไปผมจะสอนวิธีทำ UPS เป็นที่ชาร์จแบตอีกทีหนึ่ง คลิปนี้ขอจบเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ